สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของดาวโจนส์ VIP ประจำวันที่ 23 เมษายน 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 4 กับ 1 เนาะ หรือเพื่อนๆจะซื้อเอาหัวมันก็ได้เด้ออี 3 ตัวนั่นนะ3 6 4 หรือจะ 3 4 1 หรือจะ 1 4 6 เอาอย่างนี้ก็ได้นะ 3 ก็คือ 30 ก็รูด 3 เลยเนาะ 6 ก็รูด 6 นะ 40 41 42 43 44 46 47 49 10 11 12 13 14 15 17 19อย่าบอกว่ามาตัวเดิมอีกละ11 3ตัวก็1 4 7 9 3 6 2 4 7 7 3 6 3 6 9 0 3 3 3 1 1 แล้วก็360ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆเด้อ วันนี้ขอให้เข้า3ตัวตรงๆเด้อเข้าบนเข้าล่างนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยเด้อ โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้นะบางคนเข้ามาดูเฉยๆไม่ยอมกดไลค์ให้เลย กดหน่อยหน้าไอ้นิ้วโป้งนิ้วเดียวเนี่ย ขอให้โชคดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ เราไม่ทำ8 นาทีเขาหรอกเราทำแค่นาทีกว่าๆก็พอ มันยืดเยื้อเสียเวลาเนาะ